ดวงความรัก3สถานะนะของชาวราศีพิจิกนะครับในช่วงเดือนมีนานะครับสำหรับคนโสดคนที่มีคู่อยู่แล้ว แล้วก็คนที่ทะเลาะกันอยู่นะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาฟังในนี้ฮะเอาคนโสดก่อนนะครับในคนโสดนี่มีดวงที่จะมีคนเข้ามาใกล้ชิดนะครับสำหรับคนที่ยังต้องการคู่อยู่นะฮะไม่ใช่ว่าทุกคนบางคนไม่ต้องการคู่จะมีเข้ามาฉันก็ไม่เอามันจะเข้ามาได้อย่างไรอะไรเงี้ยนะครับเรียกว่าถ้าคุณปิดประตูนะครับในเรื่องคู่แล้วโอเคก็จะสำเร็จตามปกติแล้วก็ตามสมปรารถนานะฮะแต่สำหรับคนที่ยังแบบโอเคยังต้องการคู่นะฮะมีดังนี้ครับ1คนที่มาจากคนในที่ทำงานหรือว่ามีการดีลงานกันนะครับหรือมีบางทีออฟฟิศใกล้กันก็ได้ครับกลางวันมาเจอกันอะไรเหล่านี้นะครับนี่คือสิ่งหรือคนที่จะเข้ามานะฮะและอีกหนึ่งสถานะนะครับที่มีโอกาสที่จะเข้ามานะครับเรียกว่าเพื่อนนะหรือว่าเพื่อนของเพื่อนก็ได้นะครับมีความรู้จักกันมาก่อนไม่ใช่อยู่ดีรู้จักแล้วก็มาจีบเลยนะครับหรือว่าอยู่ดีเห็นแล้วก็มาจีบไม่ครับมันต้องเคยเห็นกันมาก่อนนะฮะเห็นในสถานะของเพื่อนมาก่อนหรือเพื่อนของเพื่อนมาก่อนหรือเห็นในออฟฟิศในที่ทำงานหรือมีความใกล้ชิดนะครับคนราศีพิจิกเป็นคนเปิดใจยากนะครับแต่พอเปิดแล้วก็เรียกว่าปิดปึ้งตายแล้วก็ล็อกออกไว้เลยนะครับเรียกว่าไม่เอาให้ใครเข้ามาในชีวิตอีกแล้วด้วยนะครับฉะนั้นเรียกว่ากว่าที่จะเปิดนะครับก็ใช้เวลาฉะนั้นจะอยู่ดีจะมาจีบแล้วก็โอเคเอาเลยนะครับจบเลยไม่ฮะมันมีระยะเวลาของเขานะครับพิจิกนี่ยิ่งแบบอันดับต้นๆเลยนะผมว่า top 3 ในชีวิตที่จะโสดนะครับส่วนใหญ่โสดนะแต่ถ้ามีคู่นี่คือ1มีคู่คนเดียวนะครับ2ถ้ามีคู่ก็อาจจะอยู่กันนานอะไรเงี้ยนะครับอะไรประมาณแบบนี้ฉะนั้นคนราศีพิจิกนะครับก็ ถ้าโสดนะจะมีคนที่บอกมานะครับใช้เวลาเรียกว่าระยะเวลาค่อนข้างนานในการดูใจนะครับในการคบหากันนะครับแต่ว่าโอเคมีแนวโน้มที่จะมานะส่วนคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่นะครับมีดวงการขัดแย้งทะเลาะหรือว่ามีปัญหาต่อกันนะครับในระยะนี้ดวงเรานะครับถ้าเทียบกับแฟนเรานะฮะดวงเราเสียเปรียบถ้ามีการทะเลาะนะครับมันเป็นพลังงานในช่วงนี้ถ้าแบบจับคู่ดวงนะครับปั้งเข้ามาดวงเราอ่อนกว่านะครับฉะนั้นถ้ามีการทะเลาะเราอาจเสียเปรียบถ้ามี อยู่ใกล้นะฮะอาจจะโดนหาเรื่องหรือถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามนะครับบางทีเราจะทุกข์ใจนะครับกังวลใจกว่านะฮะจะกว่ามากกว่าน้อยก็แล้วแต่แต่ให้รู้ว่าช่วงนี้ต้องเลี่ยงเลยเลี่ยงเลยอย่าทะเลาะนะฮะอันนี้คือกรณีที่อยู่ด้วยกันหรือว่ารู้จักกันแล้วก็ทะเลาะกันนะครับอย่าทะเลาะเลี่ยงให้ได้หรือว่าตัดจบนะครับในการสนทนาที่มันไม่ลงตัวให้ไวนะครับนี่คือทางแก้นะอย่ายื้อทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาหรือว่าเคืองใจไปกันมาไม่ได้นะครับโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าเรานะครับถ้าแบบคุยหรือคบหานะครับแล้วทะเลาะอะไรกันแบบยาวๆเนี่ยรีบตัดให้ไวนะครับเดี๋ยวมันจะบานปลายนั่นเองนะครับข้อดีนะครับในช่วงเดือนมีนานี้นะครับเรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะครับในยามที่ ในยามที่ไม่ทะเลาะนะฮะในยามศึกเราก็รบนะครับในยามสงบแล้วก็รักกันดีนะครับฉะนั้นช่วงเมื่อไหร่ที่แบบคุยกันตามปกติเนี่ยแล้วใครสักคนหนึ่งมีปัญหาก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันดีนะครับข้อดีของชาวราศีพิจิกคือเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนที่รักแรงเกลียดแรงนะคือรักก็รักเต็มที่นะครับช่วยเหลือเกื้อกูลดูแลแบบแทบจะให้ทุกอย่างนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เกลียดนี่ก็เรียกว่าแบบ ชื่อยังไม่ให้ได้ยินหรือว่าเงาแทบไม่อยากเหยียบเลยนะฮะเรียกว่าแบบตัดจบในชีวิตของตัวเราไปเลยนะครับมองเป็นอากาศธาตุหายไปเลยนะครับมองไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นเรียกว่าในช่วงนี้อารมณ์แบบนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่อารมณ์ดีนะครับจะดีมากช่วงนี้มีโอกาสที่จะช่วยเหลือกันด้วยนะครับไม่เราก็เขานะครับที่มีปัญหาและมีความเดือดร้อนบางอย่างอยู่นะครับก็ช่วยเหลือกันดีนะฮะเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีนะแต่อย่าไปย่างกายเอาขาไปแย่นะฮะอย่าเอานิ้วไปเสียบปลั๊กไฟนะฮะเดี๋ยวระเบิดนะครับเดี๋ยวเราจะช็อตแล้วก็เจ็บตัวเองหนักอยู่คนเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าหาเรื่องกันและกันและกันนะฮะแล้วก็เรื่องของ คนที่ทะเลาะกันอยู่นะครับอันเนี้ยมันจะชัดเจนอย่างหนึ่งนะคือเราเสียเปรียบถูกไหมครับแล้วถ้าเป็นไปได้เราพยายามง้อก่อนนะฮะ ง้อไม่เป็นเอาจริงๆถ้าจะให้ง้อก่อนพิจิกนี่ง้อยากนะมันต้องเขาเข้ามานะฮะ ข้อสำคัญข้อหนึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่ทะเลาะกันนะครับสังเกตตัวเองได้นะครับว่าบางทีส่วนใหญ่ คนพิจิกเนี่ยอดทนสูงนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โมโหไปว่าอีกฝั่งหนึ่งทำอะไรที่มันสะเทือนใจหรือไม่ก็ ทำร้ายจิตใจในระดับหนึ่งเลยนะครับมันถึงต้องเคืองนะฮะฉะนั้น ใช้เวลานิดนึงนะครับแล้วกันนะครับมันกุญแจแต่ละดอกในการแก้ปัญหานะครับกุญแจแก้ปัญหาด้วยเวลา แก้ปัญหาด้วยการคุยกันแก้ปัญหาด้วยผู้ใหญ่ช่วยเหลือแก้ปัญหาด้วย ลืมกันไปซะหรือว่าแก้ปัญหาด้วยเรื่องของคนมาเชื่อมกันอะไรเงี้ยนะครับของเราในช่วงนี้คือใช้เวลานิดนึงนะครับแต่อย่านานเกินนะฮะแล้วก็ใช้เวลาอย่างคือ แก้ปัญหาด้วยการไปไหนมาไหนร่วมกันได้นะครับเรียกว่าหน้าที่ภาระหรือว่าสิ่งที่มันอยู่รอบตัวมันจะทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นนะฮะนี่คือวิธีแก้นะครับฉะนั้นโอเคทะเลาะกันงั้นไปเที่ยวกันดีกว่านะไม่ต้องลืมไปแล้วกันอะไรที่คุยกันอยู่นะครับไปนี่ โฟกัสเป็นเรื่องอื่นๆดีกว่าอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรามีความสุขมากกว่าแล้วก็เดี๋ยวมันกลืนสถานการณ์แล้วก็บรรยากาศมันดีเองนะครับสำหรับคนที่ทะเลาะกันนะแต่บางคนแบบทะเลาะก็แยกหายกันไปเลยนะครับก็ยังเงียบนะครับถ้าใครที่หายกันไปนานแล้วเราคิดว่าโอ้ดวงแบบนี้คงจะกลับมาไหมเอาไว้ก่อน ถ้าเดือนนี้ยังเงียบๆอยู่นะครับนี่คือสไตล์นะครับการพูดคุยนะครับต่างๆนานานะในเรื่องความรักนะครับก็ฝากไว้นะครับทิ้งท้ายนิดนึงคือคนราศีพิจิกนะครับเป็นคนจริงใจเป็นคนขยันเป็นคนที่ บอกเลยครับว่ารักแรงเกลียดแรงนะครับพยายามช่วงนี้โฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องเงินนะครับแล้วก็ถ้าเรื่องความรักก็อย่าไปแตะนะครับเรื่องที่คุยแล้วมันต้องทะเลาะกันแน่ๆนะครับบอกเลยครับว่าผมเน้นย้ำว่าอย่าเอานิ้วไปแย่ปลั๊กไฟนะครับเราเจ็บแล้วก็เราจะโดนหนักกว่าใครนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณป้องกันจุดนี้ได้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆนะครับมีโอกาสไปเที่ยวกันบ้างนะครับหรือว่ามีโอกาสจะไปรีแลกซ์กันบ้างจะดีมากๆเนาะหรือไปทำบุญเรียกว่าสานต่อบุญต่อกันและกันบ้างนะครับมันจะทำให้เรื่องราวต่างๆหรือชีวิตคู่มันยืดยาวกันต่อไปได้ครับโอเควันนี้ลาไปก่อนขอให้ชีวิตคู่มีความสุขครับเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ครับสวัสดีครับ